ครับสวัสดีครับเอ่อ ขออนุญาตรีวิว keyless push start นะครับ คันนี้เป็น Carnival ครับ เป็น Kia Carnival น่าจะเป็นคันที่ สาม หรือคันที่ สี่เนี่ยแหละครับ อ่า มาติด วันนี้ลูกค้าเลือกชุดชุดธรรมดาครับ ชุดโปรโมชั่นนะครับ ชุดโปรโมชั่นนี่ราคาพิเศษสุดๆเลยนะครับ ลูกค้า ราคาพิเศษสุดๆเลยเหมือนได้เปล่าเลยครับ เนี่ยได้ keyless สองอัน ได้ keyless สองอันเนี่ยครับ keyless แบบนี้เลยครับ keyless แบบนี้เลยสองอัน แล้วก็ได้ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับอ่ามาดูนะ มาดูงานของเรานะ อ่า เนี่ยครับ ปุ่มอยู่ตรงนี้เลยครับ สวยๆเลยลูกค้า สวยๆเลยเนี่ยครับ ใช้งานแบบสบายๆเลย อันนี้ ของเดิมเห็นปะครับ ของเดิมเก็บไว้ครับ ผมทำเดิมให้ฟรี ถ้าอยากถ้าอยากจะจะรื้อจะทำคืนเดิม แต่ว่าต้องเก็บไว้ให้ครบนะครับ แล้ว อันนี้รีโมทเดิมอะครับ ลูกค้า รีโมทเดิมอย่าพกด้วยกัน เพราะว่าบางทีอ่ะมันไปโดนปุ่มเช่นแบบนี้ครับ ลูกค้า ส่วนมากเจอปัญหานี้เลย คือโดนปุ่ม เนี่ย โดนปุ่มเดิม ครับโดนปุ่มเดิม แล้วก็ไม่รู้ตัวพอไม่รู้ตัวปุ๊บก็เมารีโมทผมคลายล็อก ครับ เมารีโมทผมคลายล็อก พอเปิดมามันร้องเลยครับ บางคันอะร้องเลยครับ ร้องเลยร้องเลยใช้ไม่ได้เลยนะฮะลูกค้า ฉะนั้นวิธีแก้นะ คือสมมุติว่ามันร้องด้วยรีโมทเดิมโรงงานอ่ะ ให้ทำอย่างนี้นะครับ ลูกค้า เนี่ยครับเอารีโมทเดิมมา ล็อกเนี่ย อ่าคลายล็อกเนี่ย อ่าคลายล็อกแล้วเปิดประตูทิ้งไว้เลย เปิดประตูทิ้งไว้เลยครับ แค่นี้แล้วก็เอารีโมทเดิมวางไว้เลยนะครับ ลูกค้า ทีนี้จะบอกว่าของเราได้อะไรบ้าง ของเราได้รีโมทแบบนี้สองอันแล้วก็ keyless เอ้ยแล้วก็ push start สามารถสตาร์ทรถด้วยรีโมทได้ สามารถยืนสตาร์ทจากข้างนอกได้ สามารถเข้าไปเหยียบเบรกแล้วก็ไม่ต้องแช่ได้ อ่า แล้วปุ่มอ่ะ ปุ่มมันใช้แทนกุญแจเดิมได้เลยนะครับ ลูกค้า คือเนี่ย กดหนึ่งครั้งเนี่ย วิทยุติด อ่าวิทยุติดครับ กดอีกหนึ่งครั้ง หน้าจอติดครับ อ่า หน้าจอติดเนี่ยสามารถเอากระจกขึ้นลงได้เนี่ยเห็นว่าครับ อ่า ก็คือไฟ on กดสองครั้งเป็นไฟ on กดสองครั้งเป็นไฟ on นะครับ ลูกค้า อ่า แล้วกดอีกหนึ่งครั้งก็ดับอย่างนี้นะครับ ลูกค้า อ่า ครับ อ่า แล้วสมมุติว่ารถสตาร์ทยากอ่ะอย่างคันนี้สตาร์ทยากนะครับ ลูกค้าดูนะ สตาร์ทด้วยรีโมทนะ กดล็อกเนี่ย อ่า อันนี้สตาร์ทติด ลูกค้า ถ้ามันไม่ติดนะ ถ้ามันไม่ติดมันมีวิธีนะครับ ลูกค้า คือครับ ให้ใช้วิธีเหยียบเบรกสตาร์ทนะครับ รถที่สตาร์ทยากๆให้เหยียบเบรกสตาร์ทแล้วกดปุ่มแช่นะครับ กดปุ่มแช่ แบบนี้ครับอ่าถ้ารถเราสตาร์ทยากเราก็รู้อยู่แล้วว่ารถเราสตาร์ทยาก เพราะว่า push start มันมีระยะของมันแค่ประมาณเจ็ดวินาทีถ้าเกินกว่านั้นไม่ติดมันดับเลยครับลูกค้ามันดับเลยมันดับเลยก็คือมีไฟโชว์หน้าจออย่างนี้แต่รถไม่ติดอ่าถ้ามีไฟโชว์หน้าจอแบบนี้รถไม่ติดลูกค้าให้เหยียบเบรกแล้วกด ดับให้ไฟหน้าจอมันดับนะครับลูกค้าแล้วถึงจะสตาร์ทใหม่ได้ถึงจะสตาร์ทใหม่ได้ครับอ่า เอาใหม่นะครับคือสมมุติว่าเอ่อสตาร์ทไม่ติดอ่ะ อ่าสตาร์ทแล้วไม่ติดอ่ะอ่า สตาร์ทไม่ติด อ่าสมมติสตาร์ทไม่ติดมันจะมีไฟโชว์แบบนี้นะครับลูกค้าแต่ว่าไม่มีเสียงเครื่องติด ให้ลูกค้าเหยียบเบรกนะฮะแล้วดับ ดับให้มันหายก่อน หลังจากนั้นลูกค้าก็เหยียบเบรกแล้วกดแช่แบบนี้ครับ อ่าเหยียบเบรกกดแช่แบบนี้จะทำให้สตาร์ทติดได้ฉะนั้นรถสตาร์ทติดไม่สตาร์ทติด รถแบบเดิมเป็นยังไง push start ติดแล้วไม่มีผลครับไม่มีผลคือสามารถทำได้เหมือนกุญแจเดิมเลยสามารถสามารถทำได้เหมือนกุญแจเดิมเลยนะครับอ่าฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ครับ ลองดูครับลองดูนี่ครบปีแล้วครับติดตั้งมายังไม่มีเสียสักคันเลยนะครับลูกค้าฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่า สินค้าของผมคุณภาพคุณภาพแน่นอนแล้วก็ มีปัญหาอะไรโทรมาหาผมโทรมาหาผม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 มีประสบการณ์เยอะคือลูกค้าน่ะเจอปัญหามาเยอะ เจอปัญหาหมายถึงว่าลูกค้าน่ะเอ่อ เจอนู่นนี่นั่นมาเยอะฉะนั้นผมจะผมจะเข้าใจว่า ปัญหาเกิดจากอะไรเพราะว่าลูกค้าโทรมาถามบ่อยอ่าคืออย่างที่ผมบอกเช่นแบบเอารีโมทนู่นล็อกเอารีโมทนี่ล็อกอะไรเงี้ยสับสนคือส่วนมากลูกค้าสับสนเองครับส่วนมากลูกค้าสับสนเองก็ผมก็เลยพยายามอธิบายวิธีการใช้งาน ที่ถูกต้องที่ละเอียดให้ลูกค้าฟังเพื่อที่ปัญหาลูกค้าโทรมาหาผมจะได้น้อยลงโอเคนะครับสวัสดีครับ